ก็ถ้าเกิดเป็นรูป special shape นะฮะมันจะเป็นรูปทรง
เราอยู่ในงานบอลลูนนะที่เชียงราย
นะครับ ใช่ครับ
นอกเหนือจากทรงกลมนะครับ เป็นรูปตัวคนเป็นรูปตัวการ์ตูนเป็นรูปสัตว์
เฮ้ย
เรียกว่า special shape
ครับ
เป็นทรงที่ผิดปกติซึ่งราคาก็จะแพงกว่าทรง normal shape นะครับที่เป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับผม
หยดน้ำก็เป็นล้านแล้วนะฮะ
ใช่ครับหยดน้ำ
แล้ว special shape ก็แพง
ก็
อันนี้เหมือนเสียหลักนะ
ก็ขั้นต่ำก็ประมาณหนึ่งถึงสองล้านบาทแต่ถ้าทรง special shape ก็มีตั้งแต่ ไล่ขึ้นไปเลยครับจนถึงหลักเกือบสิบล้านบาทก็มีนะครับสำหรับลูกบอลลูนที่ผลิตค่อนข้างยากนะครับ
อ๋อ ขึ้นไปลงลูกเดียวนะ ที่เราอยู่บนตึกนี้
อันนี้ใช่ปีเตอร์บัคป่ะครับ
โอโฟ
ลูกไหนเอ่ย
นะฮะรูปธนาคารกสิกรไทยครับผม
ใช่ครับผม
ปีเตอร์บัคนะครับมิสเตอร์เจสันคิมบอลนะครับจากประเทศส์หรัฐอเมริกา
ลานเบียร มียู
ผมจำชื่อนักบินได้ครับผมจำชื่อลูกไม่ได้แต่ผมรู้ว่าเจสันบินลูกเนี้ยครับ
ยู ตรงนู้น สิง ตรงไหนลีโอวะเขาเห็นอยู่
ก็ตอนนี้นะเวลา
สีแดงแดงนู่นหรอมั้งหลังสิง
เริ่มมาประมาณ ยี่สิบห้านาทีนะครับไม่แน่ใจว่ามีใครคว้าเงินรางวัลของเราไปได้หรือยัง
นี่จะขึ้นแล้ว
ยังครับยังไม่มีเสียงวอลมาถึงผมเลย
ตอนนี้เราก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชีสแบรนด์ก็กำลังบังไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เธอดูสาวน้อยตกน้ำนะฮะ
อ่าสาวน้อยขึ้นไปแล้วนะคะ
ไม่ร้อนเหรอตัวเอง
แต่ว่าจะตกน้ำไหมคะวันนี้เมื่อวานตกหรือเปล่าคะ
ไม่ร้อนเหรอเนี่ย
ไม่ตกครับไม่ตก
อ่าไม่ตกวันนั้นก็ไม่